ก็สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ จะมา นำเสนอครับวิธีซ่อมTV SHARP นะครับรุ่น 21F PD วัดไฟ100กว่ากันก่อนนะครับว่าไฟมาปกติหรือเปล่านะครับ วัดเลยนะครับ ครับได้ไฟ128โวลต์นะครับ ก็ไฟ ลดลงมาแล้วนะครับตอนแรกได้วัดได้147โวลต์นะครับ ขาไฟแบกก็ได้128โวลต์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาวัด ไฟเวอร์นะครับ เบอร์ไม่มีนะครับ เบอร์ไม่ทำงานก็คือแสดงว่าตอนนี้ฮอยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยววัดดูไฟ180โวลต์ ไฟ180ก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กเสียบใหม่ดูนะครับ เสียบเลยนะครับ ไม่ทำงานเลยนะครับเงียบกริบเลยนะครับ ได้173โวลต์นะครับ แล้วก็ตัดไปนะครับ ตอนนี้เป็นอาการใหม่แล้วนะครับเป็นอาการเปิดแล้วตัดนะครับตอนนี้ ต้องต่อซะแล้วนะครับ ยังไม่จบนะครับ ภาพก็ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้เปิดแล้วตัด สำหรับ IC ตัวนี้นะครับเราจะมาลอย ขาโปรเทคดูก่อนนะครับ จะลองลอยขาโปรเทคของขาที่63ของ IC IXB นะครับ741นะครับตัวนี้เป็น IC Jungle นะครับ ซึ่งขาโปรเทคอยู่ที่ขา63นะครับ เดี๋ยวเรามาลอยขาโปรเทคดูก่อนนะครับว่า จะทำงานหรือไม่นะครับ เดี๋ยวนะครับขาโปรเทคนะครับ 63นะครับไล่จาก IC มานะครับ จะมาลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอย ตรงนี้เลยนะครับผมจะลอยที่ ลอยขานี้เลยนะครับเป็นขา63ของ IC ก็ง่ายๆว่าดูขา63ของ IC นะครับเราลอยออกเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเครื่องจะทำงานหรือเปล่านะครับ วัดไฟเวอร์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ วัดไฟบวก จ่ายไฟเลี้ยงเวอร์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กดูนะครับผมลอยโปรเทคขา63ออกมาแล้วนะครับ ได้23ได้24โวลต์แล้วก็ตัดไปนะครับ แสดงว่า เปิดแล้วตัดนะครับฮอทำงานแล้วก็ หยุดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูไฟขาที่6ขาที่63นะครับว่ามีไฟ อยู่กี่โวลต์นะครับ เราเสียบปลั๊กนะครับ ไฟ 2.5 โวลต์นะครับ ก็ ไฟขาโปรเทคก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับขานี้ต้องมีโวลต์นะครับ ถ้าไม่มีโวลต์ก็คือตัดตอนนี้ ไฟขานี้ทำงานปกตินะครับยังมีไฟอยู่นะครับ แสดงว่าโปรเทคตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ สำหรับโปรเทคไฟขา63มันจะเกี่ยวกับพวก ไฟไส้หลอดนะครับไฟ180โวลต์ขาดนะครับแล้วจะสั่งตัดตัวนี้นะครับ63จะสั่งตัด เราจะมาเปิดโปรเทคเวอร์นะครับ สำหรับเครื่องนี้จะมีโปรเทคเวอร์อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็คือชุด ไฟ180มาปกตินะครับแต่ตัดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะวัดไฟขาที่8นะครับ ไฟเลี้ยง ไฟโปรเทคเวอร์นะครับจะอยู่ที่ขาที่8ของ IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับขาที่8นะครับ ของขาที่8ของ IC Jungle นะครับ จะเป็นเวอร์กากนะครับซึ่งรับ แรงไฟหรือสัญญาณป้อนเข้าขา IC ขาที่8ขานี้นะครับ ถ้าไม่มีก็ตัดเหมือนกันนะครับ เครื่องตัด เดี๋ยวเราจะมาวัดดูขาที่8กันเลยนะครับ ว่ามีไฟมาหรือเปล่าเนี่ยครับขาที่8นะครับผมจับรอเลยนะครับ เสียบปลั๊ก ไฟไม่มานะครับตอนนี้แสดงว่าเวอร์ยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดจุดนี้ดูนะครับว่ามีไฟมากี่โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ขาที่3ของเวอร์นะครับ ขาที่3ของ IC เวอร์ตัวนี้จะส่งสัญญาณ ไปให้ขาที่8ของ IC jungle นะครับผ่าน R นะครับ ผ่าน resistor ค่า 10K นะครับ คือ R523 นะครับ เดี๋ยวเราจะวัดดูกัน ตัวนี้เป็นซีเนอร์ไดโอดควบคุมไฟไม่ให้เกินนะครับตัวนี้นะครับ ครับตัวนี้คือ IC เดี๋ยวผมจะวัดขานี้เลยนะครับจะผ่าน C ตัวนี้นะครับแล้วจะส่งสัญญาณมาขาที่ ไปขาที่8ของ IC นะครับคือตัวนี้นะครับ ไอ ขาที่3นะครับ ขาที่3ของ IC ตัวนี้นะครับ จะส่งสัญญาณหรือแรงไฟ ไปที่ขา IC ขาที่8ก็คือขานี้นะครับขาที่3ของ IC มานี้นะครับแล้วก็มานี่นะครับ ผ่าน R10K นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟดูนะครับว่ามีไฟมีกี่โวลต์นะครับ ครับจุดนี้ มีไฟ ไม่ถึงโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะหาไฟด้านนอกนะครับมาป้อนเข้าที่ขา8ของ IC นะครับคือไฟขาที่8คือไฟขาเวอร์กัดนะครับ เวอร์กัดต้องมีไฟนะครับไม่มีไฟก็เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฟ5โวลต์นะครับเอาไฟ5โวลต์ ผมอยากจะเอาไฟจากจุด5โวลต์นะครับจาก memory นะครับคือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้อาการเปิดแล้วตัดนะครับ ลักษณะนี้เหมือน IC เวอร์ไม่ทำงานนะครับ แต่ผมจะให้ท่านดูว่าอาการมันเป็นยังไงมันไม่ทำงานลักษณะไหนนะครับ มันถึง เกิดการ protect นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขา protect เวอร์นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไฟ5โวลต์ก่อน เอาไฟ5โวลต์จาก ขา IC Memory นะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ขาที่8แต่ผมจะต่อผ่าน R นะครับ ขาที่3ของ IC นะครับมาผ่านนี่นะครับคือขานี้นะครับมาผ่าน R R524 นะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับ R523 นะครับตัวนี้นะครับมานี่นะครับ นี่คือ R10K นะครับ มาผ่าน R จุดนี้ต้องมีไฟตัวนี้ผมว่าดูแล้วจุดนี้ไม่มีไฟ ก็เลยไม่มีไฟมาเลี้ยงที่ขาที่ 8 ของ IC Jungle นะครับ มันก็เลยเกิดอาการตัดนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์การ์ดนะครับ ตัวนี้จุดเดียวกันนะครับ ขาที่ 8 ของ IC จะต่อมาจุดนี้นะครับ จาก Jungle มาจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงตรงนี้เลยนะครับ จะต่อผ่าน R4.7K แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ไฟ 5 โวลต์จาก memory นะครับ ขา memory ขาที่ 8 นะครับ คือขาเลี้ยง ไฟเลี้ยง memory นะครับ ต่อผ่าน R4.7K นะครับ เข้าที่จุดเดียวกันนะครับ คือขาที่ 8 ของ IC ตัวนี้นะครับ แต่คือจุดเดียวกันกับจุดนี้นะครับ วงจรลายเป็นเดียวกัน ลายวงจรเดียวกันนะครับ เสียบเลยนะครับ เสียบไฟแล้วนะครับ เดี๋ยววัดดูไฟก่อนนะครับ ครับได้ไฟ 2.5 โวลต์นะครับสำหรับขานี้นะครับ ครับวัดได้ไฟ 2.5 โวลต์เดี๋ยววัดดู IC เวอร์นะครับ ไฟบวกเวอร์จะขึ้นหรือเปล่านะครับ โอ้ตัวนี้ได้ ครับตอนนี้เวอร์ทำงานแล้วนะครับ ไฟเวอร์มาแล้วนะครับ 23.7 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟ 180 โวลต์ดูก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับ ได้ 171 โวลต์นะครับไฟ 180 ได้ 771 โวลต์ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้ ไฟก็มา ไม่ตัดแล้วนะครับ ตัวนี้ซึ่งผมได้ต่อ ไฟไปเลี้ยงขาเวอร์กัดนะครับ สำหรับอาการเปิดแล้วตัดนะครับ ต่อไฟ 5 โวลต์ไปเลี้ยงขาเวอร์กัดขาที่ 8 นะครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งสกรีนขึ้นนะครับ ลองเร่งไฟสกรีนดูก่อนนะครับ โอ้ หน้าจอขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ภาพไม่ เตรียมจอนะครับ มีภาพนิดเดียวนะครับ อยู่กลางจอนะครับ มีปัญหาทางเวอร์นะครับ ตัวนี้ อาการนี้ IC เวอร์ไม่เสียนะครับ เพราะว่า มีการขยายของภาพอยู่นะครับ ผมลดสกรีนเร่งสกรีนดูนะครับ อาการนี้เวอร์ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน C เวอร์นะครับ น่าจะเกี่ยวกับ C ขาที่8นะครับอย่าลืมนะครับขาที่8ของ IC นะครับ ผ่าน R 4.7K นะครับมาลงที่ขาที่8นะครับ ไฟ5โวลต์นะครับ ถ้าจะเปิดโปรเทคเวอร์นะครับ เราจะได้เห็นอาการนะครับ5โวลต์ผ่าน R นะครับลงจุดนี้นะครับ เราต้องซ่อมให้ปกติก่อนนะครับเราค่อยถอดออกนะครับสำหรับขานี้นะครับ อาการนี้น่าจะเกี่ยวกับ C แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโยกเวอร์นะครับสองตัวนี้นะครับ เป็นโยกของเวอร์นะครับ นี่นะครับมันจะผ่านนะครับยก จะผ่าน C นะครับคือ C ตัวนี้นะครับ ผ่าน C แล้วเข้ามานี่ก็เข้าไปที่ IC นะครับ เข้าไปที่ IC เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดเปลี่ยน C ตัวนี้ดูนะครับภาพไม่เต็มจอ ถ้าเราตัดโปรเทคขาที่8ออกก็คือจะไม่เห็นภาพนะครับ ครับ C 35 โวลต์ 1000 ไมโครนะครับ ครับ นี่นะครับ ตัวใหม่นะครับใส่ไปเลยนะครับ ก็คือ C ตัวนี้นะครับ ที่ผมเปลี่ยนไปนะครับคือ C ตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนออกเมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดู หน้าจอกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าภาพเต็มจอนะครับผมจะถอดสายเส้นนี้ออกนะครับว่ามันจะตัดหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับเครื่องติดแล้วเต็มจอแล้วนะครับ เครื่องไม่ตัดแล้วนะครับ ลองภาพดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองภาพกันเลยนะครับผมเสียบสายแล้วนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับมีภาพมาแล้ว ลองเครื่องกันดูแล้วนะครับภาพก็มา นี่นะครับภาพมาปกตินะครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้ผม ได้ต่อไฟ เลี้ยงขาที่8ของ IC นะครับ IC เวอร์กาด ขาเวอร์กาดของ IC ตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองถอดสายเส้นนี้ออกนะครับ ครับสายเส้นนี้นะครับเป็นขาที่8ของ IC นะครับ ถอดออกเลยนะครับ ว่าเครื่องจะ ทำงานอยู่หรือเปล่า เสียบไฟเลยนะครับ หน้าจอขึ้นหรือเปล่าขึ้นแล้วนะครับหน้าจอขึ้นแล้วนะครับไม่ตัดนะครับ ก็ หน้าจอทำงานได้ปกตินะครับไม่ตัดแล้วนะครับสำหรับอาการนี้นะครับ สำหรับอาการนี้นะครับ IC เวอร์ไม่ได้เสียนะครับเราเปลี่ยน IC ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ C ตัวนี้ขาดก็ภาพตัดเหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็เกิดอาการเปิดแล้วตัดนะครับสำหรับ C ตัวนี้ขาดนะครับเป็น C เวอร์นะครับ1,000 ไมโคร35 โวลต์นะครับ IC จ่ายเข้าที่ยกนะครับ สำหรับ ท่านต้องการจะรู้ว่าเสียหรือไม่เสียนะครับ เปิดจะให้เปิดติดก็ต่อไฟ5โวลต์ เข้ามาเปิด โปรเทคเวอร์นะครับคือตัวนี้นะครับคือขาที่8นะครับ ขาที่8ของ IC นะครับจุดเดียวกันนะครับ ไฟ5โวลต์ผ่าน R 2.4.7K นะครับมาลงตรงนี้เลยนะครับ แล้วเครื่องก็จะติดนะครับถ้าไม่ติด ก็เปลี่ยน IC ตัวนี้นะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ